เขารักคุณสุดหัวใจยังไงยังไงก็ติดต่อกลับมา อืม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขายังคงรักคุณอยู่สุดหัวใจอยู่เต็มหัวใจยังไงยังไงเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาค่ะ ความรักความหึงความหวงความห่วงยังมีอยู่มากนะดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาหึงหวงคุณมากเพราะยังไงยังไงเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้คุณยังเป็นอันดับหนึ่งในใจของเขานะเขาจะหึงหวงคุณแบบสุดๆและจะรีบติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะกลัวเสียคุณไปจนต้องรีบติดต่อคุณอย่างไวอย่างแน่นอนอืม เขายังรักคุณสุดหัวใจยังไงยังไงเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนอืม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมต้องบอกเลยเขาจะติดต่อหาคุณอย่างไวอย่างแน่นอนอืมนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ทั้งรักทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงนะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลานี้สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆได้เลยเสน่ห์ของคุณจะทำให้เขาร้อนรนทนไม่ไหวนะคะรีบจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะเออทิ้งทุกอย่างเลยเพื่อติดต่อหาคุณโดยเร็วที่สุดนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขายังคงรักคุณอยู่มากๆนะเขารักคุณอะ แล้วก็มีความหึงมีความหวงมีความห่วงคุณมากด้วยกลัวจะเสียคุณไปก็สุดๆเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเร็วๆเนี้ยเขาติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอน เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ